ฮัลโหลสิคะวันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ ก็มีของเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะคะ ทั้งแบบเก่าแล้วก็แบบใหม่เนาะ ก็จะมาอัปเดตของด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบเก่าที่หมดไปแล้วก็มีเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาเริ่มดูของกันเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ก็จะมีเป็นไอไลน์นะคะ ไอ เค เจ แปดหนึ่งแปดหนึ่ง จี นะ แล้วก็จะมีเป็น ไอ จี ค่ะ ชื่อ บิว จุด shop kpop นะคะ จะมีเป็น Facebook นะคะ ชื่อ Beau_ shop นะคะ เป็นภาษาไทยเลยนะ ตามนี้ค่ะ นี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ค่าจะส่งนะคะ นี้จะส่งเป็นแฟลตค่ะ เริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทนะคะ ปลายทางเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทค่ะ รับโอนธนาคารกสิกร รับเลยแล้วก็รับตู้บุญเติมด้วยนะคะ แล้วก็มีเก็บปลายทางด้วย ใครสนใจปลายทางนะคะ สามารถ แจ้งกับทางร้านได้เลยนะคะ แคปสินค้าจากในคลิปนี้หรือว่าใน ไอ จี ก็ได้นะคะ แล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะ แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่ให้สั่งซื้อได้ก็จะเป็นช่องทาง Lazada นะคะ ช่องทาง Lazada นะคะ ก็นี่นะคะ จะเป็นชื่อตามนี้เลย เป็นชื่อ Beau_ Shop นะคะ นี้เป็นภาษาไทยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ สามารถไปกดติดตามกันได้นะคะ เพราะว่าอัปเดตรูปสินค้าใหม่พร้อมราคาเหมือนกันนะ ก่อนจะลงคลิปนะคะ จะอัปเดตไว้ให้ตลอดเลยนะคะ ทั้งของมาใหม่เนาะ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็จะลงพร้อมกับ ไอ จี เลยนะคะ สามารถเลือกกดติดตามได้เหมือนกันนะ กดติดตามใน ไอ จี หรือว่าใน Lazada ก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็สั่งซื้อทาง Lazada ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็สามารถไปใช้โค้ดส่วนลดของทาง Lazada แล้วก็ของทางร้านค้า แล้วพวกของบัตรเครดิต หรือพวก wallet อะไรพวกนี้สามารถไปใช้กันได้หมดเลยนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ลงอัปเดตไว้ให้ตลอดเลยนะคะ ลงพร้อมกับ ไอ จี เลย อันนี้นะคะจะเป็นชื่อ ไอ จี นะคะ ชื่อ บิว จุด shop kpop ตามนี้เลยนะคะ ลงอัปเดตสินค้าใหม่พร้อมราคาเหมือนกันเลยนะ ก็จะลงลงมาแล้วนะคะ ทั้งของใหม่เนาะประมาณนี้เลยนะคะ จะลงไว้ให้ก่อนคลิปตลอดเลยนะคะ สามารถไปกดสั่งซื้อกันก่อนได้เลยนะ ฝากไปกดติดตามทั้งสองช่องทางด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูของกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่แบบแรกนะที่มาใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นเจ้าตัวสลามนะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูเนาะ จะประมาณนี้เลยนะคะ มีมาทั้งหมดสามแบบด้วยกันนะคะ แบบแรกเลยนะ จะเป็นตัวขนาดประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นตัวกล่องของขวัญนะคะ อันนี้จะมาทั้งหมดสีสีด้วยกันนะ สีแรกเลยนะคะ จะเป็นสีชมพูเป็นทรงแบบนี้นะคะ ทรงแต่ละอันจะไม่เหมือนกันนะ สามารถเก็บ สามารถแบบว่าเก็บเป็นคอลเลกชันได้เหมือนกันนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีเหลืองค่ะ อันนี้จะเป็นหัวใจแบบนี้เลย ส่วนสีต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ น้องจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เลยเนาะ ส่วนอันนี้ค่ะจะเป็นตัวกล่องสีฟ้านะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้นี่เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เลยนะคะ น้องมีด้วยกันทั้งหมดสี่สีตามนี้เลยค่ะ น้องราคากล่องละ สิบห้า บาทนะคะ นี่นะจะเป็นกระปุกละ สิบห้า บาทแบบนี้นะคะ ไซส์ประมาณนี้เลยนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ น้องเป็นเนื้อสลามนะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีของตกแต่งด้วยนะคะ ประมาณนี้เลย นี่เนาะ สีก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ราคา ราคากระปุกละ สิบห้า บาทค่ะ ไซส์ประมาณเท่ามือแบบนี้เลยนะคะ สามารถดูรูปตัวอย่างใน Lazada ได้เลยนะคะ ก็จะมีคลิปไว้ให้แล้วเนาะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ แบบต่อมาก็จะเป็นตัวกระปุกแบบนี้นะคะ น้องจะเป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะ ตัวนี้นะคะ ราคากระปุกละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ แนะนำเลยเหมือนกันนะคะ เอาไปจิ้มเล่นฟินๆได้เลยนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวสลามนะ อันนี้ก็จะมีเป็นพวก glitter นะคะ ก็จะเป็นตัวกากเพชรอยู่ข้างในเนาะ จะสวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็มีหลายสีเหมือนกันนะคะ สีแรกเลยนะจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีสีส้มแบบนี้นะคะ อันนี้ให้ดูเนื้อนะคะ น้องเป็นสลามนะ นี่นะคะ แนะนำเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลย นี่เนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่นะคะ จะมีเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ สีคือจะสวยแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็สีม่วงแบบนี้เลย นี่นะคะ น้องเป็นตัวสลามใสแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างในจะมีเป็นพวก glitter นะคะ เป็นกากเพชรแบบนี้สวยๆเลยนะ ตัวนี้นะคะ น้องราคากระปุกละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ กระปุกไซส์ประมาณนี้เลยนะคะ เท่ามือเลยนะ นี่นะคะ ต่อมานะคะ นี่ก็จะเป็นตัวกระปุกสลามเหมือนกันนะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวสลามสีมุกนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มาด้วยกันทั้งหมดสีตามนี้เลยค่ะ จะมีทั้งหมดหกสีด้วยกันนะ อาจจะบอกก่อนกระปุกน้องอาจจะแบบมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ เป็นแบบว่ากดทับเล็กน้อยนะ นี่นะคะ แต่น้องน่ารักมากๆ แล้วก็เนื้อดีเหมือนเดิมค่ะ อันนี้นะคะจะมีสีตามนี้เลยนะ จะมีเป็นสีส้มนะคะ นี่นะคะ เป็นสีส้ม สีม่วงแบบนี้นะคะ น้องเป็นสีมุกเนาะ จะมีสีเขียวแบบนี้ค่ะ เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีทูโทนแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้น้องราคากระปุกละ ยี่สิบห้า บาทเหมือนกันค่ะ มีสีเหลืองตามนี้ด้วยเนาะ นี่นะคะ น้องจะเป็นสีมุกแบบประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมาเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกสกุชชี่นะคะ มาเริ่มดูกันที่แบบแรกเลยนะ จะเป็นน้องมากระลองแบบนี้เลยนะคะ น้องจะเป็นแบบนี้เลยนะ สามารถไปตั้งโมเดลได้นะคะ หรือว่าจะแบบว่าเก็บสะสมอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะคะ เนื้อน้องจะแน่นๆ จะนิ่มๆแบบประมาณนี้นะคะ แน่นนิ่มสโลแบบนี้เลยเนาะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีสีตามนี้นะคะ เป็นน้องมะกะลองนะ โทษทีค่ะ นี่นะคะจะเป็นน้องมะกะลองนะคะ จะมีอยู่สีตามนี้เลยนะคะ มีทั้งหมดห้าสีด้วยกันนะ ก็จะมีเป็นอ่าสี จะมีเป็นสีประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ใครสนใจสามารถแคปไปสอบถามได้นะคะ นี่นะ น้องราคาชิ้นละเจ็ดบาทค่ะ นี่นะคะ เป็นน้องมะกะลองแบบนี้เลย เนื้อจะแบบเป็นนิ่มๆเด้งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ จะเป็นตัวสกุชชี่ราคาชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ เริ่มที่แบบแรกเลย ตัวนี้น้องจะเป็นตัวเฟรนช์ฟรายนะคะ อันนี้มีเข้ามาแล้วนะ บอกเลยว่าน้องเนื้อดีแล้วก็งานดีมากๆนะคะ มาทั้งหมดสามสีเหมือนเดิมค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เนื้อแน่น เนื้อนิ่มสโลแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีแดงค่ะ นี่นะ แล้วก็มีเป็นสีเขียวนะคะ เนื้อนิ่ม slow เหมือนเดิมเลยเนาะ นี่นะคะ น้องเป็นเนื้อมันเงานะคะ ตัวนี้มีสามสีตามนี้ราคาชิ้นละสิบห้าบาทค่ะ น้องเป็นตัวเฟรนช์ฟรายนะคะ ต่อมาราคาสิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวครัวซองนะคะ อยู่ในแพ็กเกจซีลแบบนี้เลยนะคะ เป็นแพ็กเกจซีลแบบนี้เนาะ เนื้อนิ่ม slow เหมือนกันค่ะ เป็นครัวซองรุ่นนี้เลยนะ อันนี้ราคาชิ้นละสิบห้าบาทเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะในราคาสิบห้าบาทนะ ก็จะมีเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ เป็นโดนัทแอนิมอลนะคะ น้องมีกลับเข้ามาแล้วนะคะ น่ารักมากๆเลยนะตัวนี้ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวรูปทรงน้องแบบนี้เลยนะคะ เนื้อจะนิ่ม slow เหมือนเดิมเลย เนื้อน้องน่ารักมากๆ แล้วก็ล็อตนี้นะคะ มามีเป็นแบบว่ามีสายห้อยให้ทุกชิ้นนะคะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะ น้องมีหลายลายให้เลือกเลยนะคะ ตัวนี้ก็สองลายแรกเลยค่ะ จะเป็นสองลายนี้นะคะ แพ็กเกจเป็นแพ็กเกจซีลค่ะ แล้วก็จะมีสามลายนี้ค่ะ แล้วก็จะมีสี่ลายนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นสองลายประมาณนี้เลย สามารถบอกให้ทางร้านคละไปก็ได้นะ เพราะว่าอาจจะมีลายเพิ่มเติมมากกว่านี้นะคะ สามารถบอกกับทางร้านได้เลยนะ ว่าจะเอาแบบคละแล้วหรือว่าจะเอาเป็นแบบว่าลายไม่ซ้ำกันแล้วระบุจำนวนกันมาได้นะคะ ตามนี้เลยนะ ดีนะคะ อันนี้น้องราคาชิ้นละสิบห้าบาทค่ะ เป็นโดนัทแอนิมอลนะคะ น่ารักมากๆเลย ส่วนต่อมานะคะ ตัวนี้น้องก็จะเป็นตัว Animal เหมือนกันนะ น้องจะเป็นแบบอ้วนๆแบบนี้เลย คือน่ารักมากๆ อันนี้ก็มีเข้ามาสี่ลายตามนี้ค่ะ ลายแรกเลยนะคะ จะเป็นลายนี้ เนื้อนิ่ม slow เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็อยู่ในแพ็กเกจซีลแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีลายนี้นะคะ ลายนี้แล้วก็ลายนี้เนาะ ราคานะคะชิ้นละสิบห้าบาทค่ะ เนื้อนิ่ม slow เหมือนกันหมดเลยนะ สิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้แล้วก็แบบต่อมาราคาสิบห้าบาทค่ะ จะเป็นน้องปังแผ่น น้องมีมาทั้งหมดสี่ลายเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะ ก็จะมีเป็นลายเชฟแบบนี้นะคะ มีเป็นน้องเป็ดแบบนี้ค่ะ เป็น เป็นน้องหมีแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นเป็ดลายนี้เลย จะเป็นลายแก้วแบบนี้นะคะ อันนี้บอกก่อนเลยน้องจะแบบนิ่มๆนะคะ คือนิ่มมากๆ น่ารักมากๆเลยนะตัวนี้ อันนี้ก็จะมีสายห้อยให้ด้วยนะคะ ไปห้อยกระเป๋ากันได้นะ ราคาน้องชิ้นละ ตัวนี้ราคาชิ้นละสิบห้าบาทค่ะ แพ็กเกจซีลแบบนี้เลย ส่วนต่อมานะคะ เป็นตัวฮีโร่นะ อันนี้ก็จะมีลายตามนี้เลยค่ะ ราคาสิบห้าบาทเช่นเดียวกันนะ ตัวนี้จะมีทั้งหมดห้าลายให้เลือกนะคะ ก็จะมีเป็นลายผู้หญิงแบบนี้นะ เป็นตัวนี้ มีเป็นลายฮีโร่ลายนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีส้มค่ะ เป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวสีน้ำเงินลายนี้นะ น้องราคาสิบห้าบาทนะคะ เนื้อจะแบบว่านิ่ม slow เด้งๆแบบนี้เลย น่ารักมากๆ อันนี้คือเป็นสติกเกอร์นะคะ สามารถลอกออกได้นะ อันนี้จะเป็นแบบเนื้อมันเงาค่ะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ เอาไปห้อยพวงกุญแจได้เลย น่ารักมากๆนะคะ นี่นะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว bun นะคะ นี่นะ น้องจะเป็น bun หน้ายิ้มนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้นะคะ มีมาสามสีค่ะ จะมีมาเป็นสีชมพู สีขาว แล้วก็สีเหลืองแบบนี้นะคะ ตัวอย่างน้องนะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลย นี่นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างทางร้านนะคะ น้องจะเนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยนะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสิบห้าบาทเหมือนเดิมค่ะ อาจจะมีตำหนิเล็กน้อยจากโรงงานนะ นี่นะคะ แต่น้องเนื้อดีมากๆ แล้วก็ ส่วนใหญ่จะไม่มีตำหนินะคะ น้องเนื้อดีเหมือนกันนะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ จะเป็นน้องไอติมนะคะ เป็นไอติมโคนแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีฟ้าแบบนี้นะ มาแค่สีเดียวนะคะล็อตนี้ เนื้อจะนิ่ม slow เหมือนเดิมเลย เนื้อเป็นเนื้อสกุชี่นะคะ ทุกคน อันนี้ราคาชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ แพ็กเกจแพ็กเกจซีลแบบนี้เลยค่ะ มีแค่ไอติมโคนสีฟ้านะคะ น้องเป็นแบบไล่สีนะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นตัวยูนิคอร์นนะคะ อันนี้น้องมีมาทั้งหมดสามสีเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่นะคะ จะมีเป็นสีฟ้านะคะ แบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นสีขาวสีชมพูค่ะ เนื้อจะนิ่ม slow มานี้เลย เนื้อดีเหมือนเดิมค่ะ แนะนำนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละสิบห้าบาทค่ะ ต่อมานะคะ ราคาชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวเป็ดนะคะ น้องมีเป็นพวงกุญแจให้ทุกชิ้นเลยนะคะ เป็น ball chain แบบนี้เลย เนื้อจะแน่นนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ หมวกกันน็อกน้องจะเป็นลายสไปเดอร์แมนนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ แนะนำให้เก็บสะสมเลยนะ ตอนนี้เหลือน้อยมากแล้วนะ ราคาชิ้นละยี่สิบบาทค่ะ ต่อมานะคะนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวพีชนะ ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทค่ะ อันนี้มีเป็นแพ็กเกจซิปล็อกแบบนี้ด้วยทุกชิ้นเลย แล้วก็ตัวน้องนะคะ จะมีเป็น ball chain แบบนี้นะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ นี่นะ อันนี้จะเป็นพีชนะคะ อยู่ในแพ็กเกจแบบนี้เลย ราคานะคะชิ้นละยี่สิบห้าบาทค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นแบบราคาชิ้นละสามสิบ สามสิบเก้าบาทนะ มาเริ่มดูที่แบบแรกเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสับปะรดค่ะ น้องอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้นะคะ เป็นแพ็กเกจซีลแบบนี้เลยนะคะ มีแพ็กเกจให้ทุกชิ้นเลยนะ อันนี้น่ารักมากๆนะคะ ราคาชิ้นละสามสิบเก้าบาทนะคะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลย อันนี้บอกก่อนน้องเป็นงานราคาเซลล์ค่ะ อาจจะมีตำหนิกับการกดทับเล็กน้อยนะ ตามนี้เลยนะคะ เพราะว่าน้องชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็งานดีด้วย นี่นะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้ราคาชิ้นละสามสิบเก้าบาทค่ะ ต่อมานะคะนี้ก็จะเป็นหมีนะ น้องจะเป็นสีกาแล็กซี่แบบนี้ค่ะ เนื้อนิ่ม slow มากๆเลยนะ อันนี้เป็นแพ็กเกจน้องนะคะ อันนี้ก็สามสิบเก้าบาทเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะนี้ก็ราคาชิ้นละสามสิบเก้าบาทเหมือนกันนะ น้องจะเป็นตัวน้องเป็ดนะคะ เป็นสีเหลืองแบบนี้เลย งานราคาเซลล์เหมือนกันนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ อยู่ในแพ็กเกจนี้นะ ต่อมานะคะนี้ก็จะเป็นน้องแมวนะอันนี้มีมาทั้งหมดสาม สามลายตามนี้เลยนะคะ ก็จะมีลายนี้ ลายนี้นะคะ แล้วก็ลายนี้เนาะ น้องจะเนื้อนิ่ม slow แบบประมาณนี้เลยนะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสามสิบเก้าบาทเหมือนกันนะคะ เป็นน้องแมวหน้าแบ๊วแบบนี้เลย คือน่ารักมากๆอยู่ในแพ็กเกจนี้ค่ะ ต่อมานะคะนี้ก็จะเป็นโดนัทนะคะ น้องมีสีสองสีตามนี้เลยนะคะ แล้วก็แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้ค่ะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ คือน้องเนื้อดีมากๆ แนะนำเลยนะ นี่เราก็มีเป็นตัวสกุชี่ตัวนี้เหมือนกันเนาะ เป็นตัวอย่างแบบนี้นะคะ เนื้อดีมากเลยนะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ใกล้หมดแล้วนะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสามสิบเก้าบาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ น้องราคาชิ้นละสามสิบเก้าบาทเหมือนกันเนื้อดีมากๆนะคะ แนะนำเลย เนื้อเดียวกับตัวตะกี้นี้เลยนะคะ แนะนำเลยนะสามสิบเก้าบาทค่ะ ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ ตัวนี้ชิ้นใหญ่เท่ามือเลย ต่อมานะคะนี้เป็นตัวก้อนเมฆนะคะ อันนี้ก็ราคาชิ้นละสามสิบเก้าบาทเหมือนกันนะคะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เหลือแค่สีเดียวแล้วนะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นตัวอมยิ้มนะคะ นี่นะอยู่ในแพ็กเกจนี้นะคะ ตัวสกุชชี่เป็นแบบนี้เลยนะทุกคนเนื้อดีมากๆนะคะ นี่นะคะนี่เป็นตัวอย่างทางร้านนะสามสิบเก้าบาทเหมือนกันค่ะ เป็นอมยิ้มแบบนี้เลย ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัวหอยทากนะคะ น้องอยู่ในแพ็กเกจนี้เหมือนกันนะ มีสองสีด้วยกันค่ะ จะมีเป็นสีนี้ค่ะ เป็นสีม่วงแบบนี้ แล้วก็เป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ เนื้อน้องจะนิ่ม slow แบบนี้เลย คือเนื้อดีทั้งคู่เลยนะคะ แนะนำเลยนะ อันนี้มีสองสีด้วยกันค่ะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสามสิบเก้าบาทเหมือนกันนะคะ ส่วนต่อมานะคะ ในราคาสามสิบเก้าบาทก็จะมีเป็นตัวนี้นะ นี่ค่ะ เป็นแพ็กเกจเดียวเป็นแพ็กเกจนี้เหมือนกันเนาะ เนื้อน้องจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไซส์ประมาณนี้เลย นี่นะคะ มีสายสีดำให้ด้วยนะคะ ไปห้อยกระเป๋าได้เลยนะคะ น่ารักมากๆ อันนี้ราคาชิ้นละสามสิบเก้าเหมือนกันนะ นี่นะคะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัวเค้กนะคะ นี่นะเป็นเค้กสตรอเบอรี่แบบนี้เลยนะคะ เนื้อน้องเนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลย อันนี้นะคะจะมีด้วยกันสองสีเนาะ จะมีเป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ เนื้อนิ่ม slow ประมาณนี้เลยนะคะ น้องเป็นชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็เนื้อนิ่ม slow มากๆนะคะ นี้เข้ามาไม่เยอะแล้วนะ ราคาตัวนี้นะคะ ชิ้นละสามสิบเก้าบาทค่ะ เนื้อนิ่ม slow มากๆเลยนะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้เอาไปตั้งเป็นโมเดลได้เลยนะ เพราะน้องน่ารักมากๆ ส่วนตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นน้องเค้กโลมานะคะ มีแค่สีนี้สีเดียวนะ น้องเนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ ราคาตัวนี้ชิ้นละสามสิบเก้าบาทนะคะ นี้เหลือไม่เยอะแล้วนะ อันนี้นะคะก็จะเป็น bun นะคะ น้องเป็น bun สีนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นสีกาแล็กซี่แบบนี้ มีสองสีด้วยกันค่ะ ราคาชิ้นละสามสิบเก้าบาทนะคะ เนื้อน้องนิ่ม slow มากๆเลยนะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะ ต่อมานะคะนี้ก็จะเป็นตัวเจ้าหญิงนะคะ น้องมีทั้งหมดสามสีค่ะ จะมีเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ มีเป็นสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็เป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ น้องน่ารักมากๆ ไปตั้งโมเดลได้เหมือนกัน คือน่ารักนะคะ นี่นะ เป็นแบบนี้เลย อันนี้ราคาชิ้นละสามสิบเก้าบาทค่ะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ ล็อตนี้มีเข้ามาไม่เยอะนะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นน้องไอติมนะคะ อันนี้เป็นไอติมยูนิคอร์นแบบนี้เลย ชิ้นละสามสิบเก้าบาทเหมือนกันนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วยนะ นุ่ม slow สุดเลยนะตัวนี้ ราคาชิ้นละสามสิบเก้าค่ะ โทษทีนะ จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ค่ะชิ้นละสามสิบเก้าบาทเหมือนกัน จะเป็นน้องไอติมคนสองชั้นแบบนี้นะคะ เนื้อนิ่ม slow นะคะ ชิ้นใหญ่เหมือนกันเลยนะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย อันนี้ราคาสามสิบเก้าบาทค่ะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นตัวสตรอเบอรี่นะคะนี่นะ น้องจะเนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยนี่เป็นตัวอย่างค่ะ น้องราคาชิ้นละสามสิบเก้าบาทนะคะ ไซส์ใหญ่เท่ามือเลยนะ คือแนะนำเลยนะคะ พวกราคาสามสิบเก้าบาทคือเนื้อดีแล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยนะ อันนี้ก็เป็นตัวผู้คุมนะคะ อันนี้น้องราคาสามสิบเก้าบาทเหมือนกันนะ เนื้อดีแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะนี้ก็จะเป็นตัวน้องคิตตี้นะ อันนี้ก็สามารถไปตั้งโมเดลได้เหมือนกันนะคะ น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ ไซส์ประมาณนี้เลย ไซส์คือใหญ่เท่ามือเลยนะคะ ตั้งโมเดลแบบนี้ได้เลยนะ แล้วก็ตัวสกุชี่นะคะ จะเนื้อนิ่มแน่น slow แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ แล้วก็ชิ้นใหญ่ค่ะ แบบนี้เลย ราคา สามสิบเก้า บาทเหมือนกันนะคะ มีเข้ามาตอนนี้มีเข้ามาแค่สีน้ำเงินอย่างเดียวนะ ต่อมานะคะนี้เป็นมังคุดนะ น้องเนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ สามารถดูตัวอย่างใน ไอ จี เลยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ สามสิบเก้า บาทเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นน้องแพนด้าเองนะคะ นี่ก็มีเข้ามาแล้วเนาะ อันนี้ราคา สามสิบเก้า บาทเหมือนกันค่ะ น้องเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ เนื้อนิ่ม slow นะ อันนี้เป็นน้องนกฮูกนะคะ อยู่ในแพ็กเกจซีลแบบเอ่อแพ็กเกจซิปล็อกแบบนี้ค่ะ สามสิบเก้า บาทนะคะ คือเนื้อดีมากๆ แต่น้องเป็นงานราคาเซลล์นะคะ อาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ จากโรงงานนะ น้องมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันค่ะ ก็เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะ จะมีเป็นสีขาวแบบนี้ สีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสีเหลืองเนาะ คือน้องอาจจะมีตำหนิจากโรงงานนะคะ เป็นงานราคาเซลล์นะ งานราคาเซลล์ทุกชิ้นคือเป็นสินค้ามือหนึ่งทุกชิ้นเลยนะคะ แต่อาจจะมีตำหนิมาจากโรงงานพวกการกดทับหรือตามกาลเวลานะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะตาบีบ อันนี้คือเนื้อดีมากๆ บีบฟินมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีแพ็กเกจให้ด้วยนะคะ เป็นแพ็กเกจ ตัวนี้เป็นแพ็กเกจซิปล็อกแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบราคาชิ้นละ สี่สิบห้า บาทนะ อันนี้คือจะเป็นน้องปังยาวค่ะ เป็นปังยาวแบบนี้ อันนี้คือเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow นะคะ น้องจะมีกลิ่นหอมขนมปังมากๆเลยนะตัวนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างค่ะ อันนี้เหลือน้อยแล้วนะ น้องจะเนื้อนิ่ม slow นะคะ เป็นเนื้อสกุชี่เลยนะทุกคน ราคา สี่สิบห้า บาทค่ะ ต่อมานะคะนี้ก็จะเป็นตัวสกุชี่นะคะ นี่นะจะเป็นน้องกระต่ายแบบนี้นะคะ เป็นของแบรนด์นี้เลยนะ น้องเป็นของแท้นะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะบอกก่อนน้องเป็นงานราคาเซลล์ซึ่งงานราคาเซลล์มีตำหนิเนาะ แต่เป็นสินค้ามือหนึ่งทุกชิ้นเลยนะคะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow นะ สามารถซื้อเก็บสะสมหรือว่าบีบเล่นอะไรได้หมดเลยนะคะ ตัวข้างในน้องนะ ก็จะมีตัวสกุชี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้ให้นะคะ ทุกชิ้นเลย อันนี้จะเป็นแบบว่าแท็กของน้องเนาะ แล้วก็มีball chain ให้ค่ะ เป็นสีกาแล็กซี่นะคะ กลิ่นน้องคือ เอ่อ กลิ่นน้องนะคะ จะแบบออกกลิ่นหอมมะลิอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่น้องหอมมากๆเลยนะ สำหรับคนที่ชอบกลิ่นหอมๆนะคะ สามารถซื้อตัวนี้ได้เลยนะ นี่นะคะ เอาไปเก็บสะสมกันได้เลย ราคาตัวนี้ชิ้นละ ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะ ราคาชิ้นละ หกสิบ บาทนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกล่องนะคะ นี่นะ เป็นน้องสกุชี่เป็ดนะคะ เป็นแบบเอ่อ เป็นแบบโดนัทแบบนี้เลย เป็นของซาคีแลนด์นะคะ ราคาตัวนี้ หกสิบ บาทค่ะ น้องอาจจะเป็นงานราคาเซลล์นิดนึงเนาะ เพราะว่าอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยจากโรงงานนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ แต่น้องชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็ได้พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ เอาไปตั้งโมเดลหรือเก็บสะสมได้เลยค่ะ ชิ้นละ หกสิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวน้องแก้วกาแฟนะคะ เป็นของ เปซมี่เดอะพาทิเซียนะคะ ตัวนี้น้องก็จะมีเป็นแท็กแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยนะคะ ส่วนข้างหลังจะเป็นแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็นี้คือตัวสกุชี่ค่ะ เนื้อน้องจะแน่น แน่นแล้วก็ slow นะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ซื้อเก็บสะสมได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างหายากอยู่นะ อันนี้จะมีสีตามนี้เลยค่ะ จะมีเป็นสีฟ้าแบบนี้ สีม่วง เป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะจะเนื้อประมาณนี้เลย นี่นะคะ สามารถดูรูปตัวอย่างใน ไอ จี เลยนะคะสำหรับคนที่เห็นไม่ค่อยชัดเจนเนาะประมาณนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นนี่นะคะ จะเป็นตัวสกุชชี่แท้นะคะ น้องเป็นงานกล่องแบบนี้เลยนะ เป็นของแท้ทุกชิ้นค่ะ จะมีหลายลายเลยนะ จะมีด้วยกันทั้งหมดหกลายตามนี้เลยนะคะ จะมีเป็นลายลายแรกเลยนะ จะเป็นลายน้องหมีแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างทางร้านเอง เป็นของแท้นะคะ น้องมีลายเส้นแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยนะคะ ส่วนตัวสกุชชี่นะคะ น้องก็จะเป็นกล่องแบบนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ ตัวนี้สีแรกเออลายแรกเลยนะคะ จะเป็นน้องหมีคูมาแบบนี้น่ารักมากๆ ตัวนี้เนื้อนิ่ม slow นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นลายตามนี้เลยนะคะ จะมีลายนี้นะ นี่นะ ลายน้องคือจะตามตรงหัวกล่องเลยค่ะ มีเป็นน้องหมู มีเป็นน้องกบนะคะ แล้วก็มีเป็นหัวเป็ดค่ะ มีเป็นน้องกระต่ายนะคะ สามารถดูตัวอย่างใน ไอ จี เลยนะ พวกลายนะคะต่างๆ มีลงไว้ให้แล้วค่ะ ราคาตัวนี้ชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ น้องเป็นของแท้นะคะ แล้วก็น่ารักมากๆ เอาไปห้อยพวงกุญแจได้เลยนะคะ งานดีด้วยนะคะ กล่องอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็ขอเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวมาการองนะ น้องจะมีสองสีนะคะ จะมีเป็นสีเทาแล้วก็สีครีมนะคะ หรือสีเบจแบบนี้เนาะ อันนี้ราคาชิ้นละแปดสิบบาทค่ะ ตัวนี้ก็นี่นะคะ เนื้อน้องคือดีนะ อาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ ตามกาลเวลาเลยนะ เพราะว่าน้องค่อนข้างแรแล้วนะคะ ค่อนข้างหายากนะตัวนี้ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ข้างในมี ball chain ให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะ ชิ้นละแปดสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะนี้ก็จะเป็นตัวพายชวานะคะ น้องราคาชิ้นละหนึ่งร้อย อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ น้องเป็นงานมีตำหนิแบบนี้เลยนะ เป็นงานราคาเซลล์นะคะ ซึ่งน้องจะมีตำหนิตามกาลเวลาแบบนี้เลยนะ ค่อนข้างแรแล้วเหมือนกันนะคะ หายากแล้วนะตัวนี้ กลิ่นจะหอมมากๆนะคะ นี่นะ เนื้อคือจะนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ สีน้องจะมีสีนี้นะคะ เป็นพายสตรอเบอรี่แบบนี้เลยนะคะ เป็นพายชวาเนาะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ ได้พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ คร่าวๆนะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับใครสนใจชิ้นไหนนะคะ สามารถแคปมาสอบถามได้ตามไอไลน์ ไอ จี หรือว่าจะเป็น Facebook ก็ได้นะคะ หรือสามารถไปสั่งซื้อได้ทาง Lazada ก็ได้เหมือนกันนะคะ ตามต้นคลิปเลยนะคะที่ให้ไว้เนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถรูปตัวอย่างนะคะ ได้ใน ไอ จี หรือว่า Lazada ก็ได้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ สามารถไปกดติดตามกันได้หมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยว ก็คลิปนี้นะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ ขอลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย